สวัสดีสวีดัสกันเพื่อนดีต้อนรับเข้าสู่DUJDOW Channel นะ วันนี้นะคะเราจะมาสรุปมหากาพย์ของมาสคาร่า Kiss Me นั่นเอง นี่เลยด้วยความอยากรู้อยากลอง เนื่องจากว่ามันน่ะมีหลายตัวมากๆ แล้วก็คืองงไงแบบมองแวบแรกแล้วคือแบบเฮ้ยฉันจะซื้อรุ่นไหนดีอ่ะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นปัญหากับหลายๆ คนเหมือนกัน ที่อยู่ในมือตอนนี้เนี่ยคือไปเหมามาจาก Lazada ทั้งหมด 5 รุ่น 5 แท่ง ซึ่งก็มีความว่าลดราคาอยู่เหลือแท่งละประมาณ 400 กว่าบาท ก็คือถูกนั่นแหละ ก็คือลดราคาแล้ว เป็นราคาที่แบบพึงพอใจแล้ว คือหาถูกกว่านี้ก็คงยากแล้วอ่ะในมือของดาวนะคะ ก็จะแบ่งเป็น 2 แพ็กเกจนะคะ ซึ่งเขาก็จะเป็น 2 รุ่นนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นแพ็กเกจพลาสติกใสรุ่น Super Waterproof นะคะ ไม่ได้ Waterproof ธรรมดา Super คือกันน้ำหนักมากแม่ ถ้าสังเกตง่ายๆก็คือตัวหัวของเขาเนี่ยจะเป็นสีม่วง ส่วนอีกรุ่นนะคะนี้เนี่ยเป็นรุ่น Advanced Film เนื้อมาสคาร่าของเขาจะเป็นเนื้อฟิล์มเคลือบขนตา ก็คือไม่ได้กันน้ำหนักมากเท่ารุ่นนี้นะคะ รุ่น Advanced Film เนี่ยสำหรับดาวนะดาวจะรู้สึกว่าเขาเนี่ยล้างออกได้ง่ายกว่า คือรู้สึกว่าล้างไม่ยากแล้วก็เหมาะสมกับการใช้แบบ everyday use ก็เพียงพอแล้ว ส่วนตัวนี้ก็คือแบบถึกทนเหมาะกับคนแบบว่าทำกิจกรรมแบบกลางแจ้งต้องลุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะกันน้ำมากเวอร์มาดูที่รุ่นแรกก่อนเลยนะคะ Super Waterproof นะคะเขาก็จะแบ่งออกเป็น 2 รุ่นนะคะ นั่นก็คือรุ่น Long and Curl Mascara นะคะ กับรุ่น Volume and Curl นั่นเองก็คืออันนี้สีชมพูนี้ก็คือยาว อันนี้ก็คือหนา รุ่น Volume and Curl เขาจะเป็นหัวมาสคาร่าตรงๆแบบนี้นะคะ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะคะ รุ่น Long and Curl นะคะ นี่เลยหัวมาสคาร่าของเขาจะเป็นแบบงอนหน่อยๆนะ ข้างบนเป็นหัวของรุ่น Long and Curl นะคะ ส่วนด้านล่างเป็นรุ่น Volume and Curl ซึ่งวันนี้นะคะเราได้ปัดมาสคาร่าทั้งหมด 2 รุ่น 2 ข้างแล้วนะคะ ให้ทายว่าด้านไหนเป็นด้านไหน อันนี้เป็นรุ่นอะไรเอ่ย อันนี้เป็นรุ่นอะไรเอ่ย ทายถูกกันไหม ถ้าทายไม่ถูก เดี๋ยวให้ดูเฉลยตอนปัดให้ดูจ้ะ นี่นะคะ เป็นรุ่น Volume and Curl Mascara นะคะ ปัดออกมา รอบเดียวนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้คือแบบเปิดมาใช้อันตอนแรกๆเนี่ย คือมันจะแบบมีความเปียก แล้วก็มันจะเลอะได้ง่ายนะคะเนี่ย แต่ผิดกันกับรุ่นที่เป็น Advanced Film อะเปิดมาใช้ตอนแรกก็คือจะไม่แฉะขนาดนี้ แล้วก็จะไม่เลอะด้วย นี้เป็น Long นะคะด้านนี้เป็น Volume ซึ่งเอาจริงๆก็ ไม่ได้ต่างกันมากคือดูไม่ออก แต่มีความรู้สึกว่าแปรงของรุ่น Long and Curl เนี่ยปัดง่ายกว่าให้ขนตาที่แบบเรียงตัวสวยกว่า ทางด้านนี้คือก็จะมีความเป็นแบบ เป็นก้อนเยอะกว่านิดนึงแล้วก็ขนตาไม่ได้แผ่เท่าด้านนี้นะคะ และนี่ก็คือเฉลยจ้า ถ้ามองผ่านๆจะเห็นไม่ชัดแต่ถ้ามองแบบสังเกตจริงๆแล้วก็คือด้านที่บอกว่ายาวก็คือยาวจริงด้านที่บอกว่าหนาก็คือจะต้องมีความปัดสองรอบอีกรุ่นหนึ่งเลยค่ะรุ่นนี้นะคะนี่เลยอันนี้เนี่ยเป็นรุ่น Advanced Film ค่ะซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันของดาวมากกว่าเพราะดาวรู้สึกว่าไม่ต้องล้างออกยากเริ่มกันที่รุ่นแรกนะคะตัวนี้เลยสีม่วงนะคะก็คือรุ่น Volume and Curl นะคะก็จะเป็นรุ่นที่ให้ขนตางอนเด้งหนาหนานะนี้หนาเน้นหนาส่วนสีชมพูอันนี้เนี่ยเป็นรุ่น Long and Curl Mascara นะคะก็คือจะให้ขนตาที่งอนยาวแผ่ เน้นขนตายาวส่วนรุ่นนี้นะคะสีเขียวอันนี้เนี่ยจะแปลกกว่าเพื่อนเลยเพราะว่าเขาเนี่ยเหมาะกับคนขนตาสั้นค่ะทุกคนบางคนเนี่ยมาบ่นกับดาวว่าแบบขนตาสั้นใช้อะไรดีคะแต่ว่าเนี้ยตอบโจทย์เพราะว่า1เขาให้ขนตาที่งอนเด้งและ2หัวมาสคาร่าของเขาจะเป็นหัวมาสคาร่าอันเล็กๆซึ่งสามารถงัดขนตาของคนที่ไม่ค่อยมีขนตาให้ขึ้นได้เอาละค่ะเนี่ยนะคะก็จะมาปัดมาสคาร่ารุ่น Advanced Film ให้ทุกคนได้ดูกันรุ่น Volume and Curl ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะปัดตาซ้ายของดาวนะคะหัวเขาจะเป็นแบบนี้นะคะจะโค้งๆนิดนึงดาวใช้ด้านนี้งัดโคนขนตาก่อนนะคะด้านบนนะคะแล้วก็ใช้ด้านล่างนะคะค่อยๆขยี้ขยี้ปลายขนตาให้มันแผ่กระจายอีกทีนึงนะคะไอ้ตรงหัวแปรงของเขาเนี่ยจะมีความเรียวกว่าตรงปลายด้ามเห็นปะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงหัวเนี่ยมันก็สามารถซอกซอนตรงหัวขนตาตรงซี่ขนตาได้ด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะว่าเป็นเรื่องราวดีๆ เห็นบ้านเนี่ยก็คือจะแบบแห้งไวกว่าแล้วก็ไม่เลอะเหมือนรุ่น Super Waterproof นะคะนี่คือแบบ เลิศเนื้อมาสคาร่าคือเลิศกว่ามาดูอีกรุ่นหนึ่งนะคะรุ่น Long and Curl นะคะ รุ่น Long and Curl หัวแปรงจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือจะเห็นความแตกต่างได้อย่างชัดเจนเลยนะคะว่าข้างนี้เนี่ยจะดูหนากว่าข้างนี้เนี่ยจะดูแบบเรียงตัวสวยนะคะอันนี้ดาวปัดทับสองรอบเพื่อให้ทุกคนเห็นได้ชัดนะคะว่าไอที่ด้านที่บอกว่าหนาเนี่ยก็คือหนาจริงแม่ส่วนในรุ่นของ Long and Curl ก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีเหมือนกันก็คือทำให้ขนตายาวงอนเด้งได้เป็นอย่างดีแล้วก็ปัดออกมาเนี่ยดูค่อนข้างที่จะเป็นธรรมชาติมากๆถ้าสรุปง่ายๆนะดาวรู้สึกว่าถ้าใครที่อยากได้ขนตาหนาด้วยให้เลือกรุ่น Volume and Curl นะรู้สึกว่าความยาวอ่ะ วัดกันอะมันก็เท่ากันงอนก็เท่ากันเด้งเท่ากันอยู่ที่ว่าอยากได้ความหนาหรือไม่แล้วก็ความคิดเห็นส่วนตัวอีกหนึ่งอย่างเรารู้สึกว่าแปรงของรุ่นหนาเนี่ยสามารถซอกซอนชอนไชขนตาได้ดีกว่านะคะปัดออกมาให้ขนตาที่แบบเรียงตัวสวยกว่าส่วนอีกรุ่นหนึ่งนะคะนี้เป็นรุ่น micro mascara นะคะหัวแปรงของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะจะมีหัวแปรงเหมือนแบบเป็นสามเหลี่ยม triangle จะเล็กลงมาหน่อยมันปัดเนี่ยหัวแปรงเนี่ยเขาก็ออกแบบมาให้คนขนตาสั้นเนี่ยปัดได้ง่ายไม่เลอะเทอะนะคะเวลาปัดคือเราจะปัดอย่างนี้ก่อนให้เหมือนแบบให้เนื้อมาสคาร่ามันโดนตาก่อนแล้วก็ค่อยๆปัดแบบนี้ใครขนตาบนน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถแบบใช้งัดขึ้นมาได้อย่าให้เด้งมากก็คือแบบปัดทับหลายๆรอบประมาณนี้นะคะด้านนี้ไม่ได้ปัดด้านนี้ปัดแล้วนะ
Spinning like a broken.
ดาวพูดเลยว่ามาสคาร่าตัวนี้เนี่ยเป็นมาสคาร่าที่คุณภาพดีและครั้งหนึ่งในชีวิตควรลองใช้ คลิปนี้พูดเลยว่า no spon นะคะเป็นความชอบของตัวเองล้วนๆดาวเชื่อว่า item เนี้ยนะถ้าใครได้ลองนะจะต้องติดใจอย่างแน่นอนเพราะว่ามันใช้ดีจริงๆไม่แน่อาจจะกลายเป็น item ที่ต้องอยู่ติดกระเป๋าไปตลอดก็เป็นได้เอาละค่ะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะแล้วก็ถ้าอยากให้ลองอะไรอีกก็คอมเมนต์มาบอกได้ที่ด้านล่างนะจ๊ะวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย